สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับเทคนิคการใช้คำสั่ง Information Takeoff ในส่วนของตัวโปรแกรม Solibri นะครับก็ยังคงเป็นหัวข้อเดิมจาก อี พี ที่แล้วนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองให้ตัวโปรแกรม Solibri นะครับจำแนกประเภทของตัวประตูหน้าต่างกันนะครับแล้วก็ให้มันนับจำนวนของประตูหน้าต่างแยกแต่ละประเภทด้วยนะครับอ่าเบื้องต้นเลยนะครับก็จะไปที่คำสั่ง Information Takeoff เหมือนเดิมนะครับด้านบนเลยจากนั้นนะครับผมจะสร้างเงื่อนไขนะครับคล้ายๆจาก อี พี ที่แล้วแต่ว่าเงื่อนไขนี้จะเป็นการดึงข้อมูลมาเฉพาะตัวประตูหน้าต่างนะครับผมจะไปที่ในส่วนของตัวนี้ครับคำว่า new นะครับตรงนี้นะเป็นการ new เงื่อนไขขึ้นมาใหม่นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพิมพ์คำว่านะครับ door and window นะครับอ่าทีนี้นะครับพอผมสร้างหัวข้อแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันบ้างนะครับเงื่อนไขหลักๆเลยนะครับก็คือในส่วนของ component เนี่ยผมจะระบุเข้าไปเลยว่าให้เป็นประตูหน้าต่างในหมวดของงานสถาปัตย์นะครับก็เราหาคำว่า door นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเพิ่มเงื่อนไขครับเพราะเนื่องจากว่าผมจะให้ตัว Solibri เนี่ยมันแสดงข้อมูลออกมานะครับทั้งตัวประตูและหน้าต่างรวมกันเลยนะครับผมก็เพิ่มครับตัวนี้นะครับเป็น add new filter นะครับเพิ่มเข้ามาอีกแถวหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกนะครับเปลี่ยน component นะครับให้เป็นตัว Windows นะครับทีนี้นะครับมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่จำเป็นจะต้องเอานะครับก็คือเรื่องของ opening นั่นเองนะครับผมก็จะเพิ่มอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับไปที่ add new filter แล้วให้เลือกเป็น exclude ครับผมจะไม่พิจารณาตัว opening ที่อยู่บนผนังนะครับ opening ของประตูหน้าต่างผมก็เลือกเอา opening ในหมวดงานสถาปัตย์ออกนะครับในส่วนของงานสถาปัตย์ตรงนี้ออกไปเสร็จแล้วครับตรงนี้ก็เป็นการสร้างเงื่อนไขทั้งหมดแล้วนะครับให้ Solibri มันดึงข้อมูลตามที่เราต้องการจากนั้นกดโอเคได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้ครับตรงที่สามเหลี่ยมตรงนี้เราจะใช้คำว่า take all ไอ ที โอ ครับก็คือพูดง่ายว่าอะไรที่มันเป็นการสร้างเงื่อนไขครับเราจะ take off ประเภทของ all ไอ ที โอ หรือ all information take off นั่นเองนะครับให้เราคลิกเลือกเลยแบบนี้นะครับก็จะสังเกตว่านะครับตัว Solibri นะครับมันก็แสดงผลในเรื่องของประตูหน้าต่างออกมาแล้วนะครับทีนี้เราจะกำหนดหัวข้อสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อใหม่นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ rename ได้เลยนะครับเป็น rename column เอาเป็นรายการแล้วกันนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็คือชนิดของประตูหน้าต่างนะครับผมก็คลิกขวาที่หัวข้อแล้วก็ rename ได้เลยนะครับชนิด ชนิดหรือ type นั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับก็คือจำนวนครับที่มันนับออกมา คลิกขวาแล้วก็ rename ได้เลยนะครับ ส่วน color นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะไปเช็คดูว่าตอนนี้ครับมันได้ฟิลเตอร์สีเนี่ยแยกโดยอิงตามชนิดของประตูหน้าต่างหรือเปล่านะครับ ผมได้คลิกขวาแล้วก็ edit column ครับ เนี่ยครับคำว่า color ตรงนี้ครับ อ่า value by column นะครับ ก็คือผมจะให้มันฟิลเตอร์ตามชนิดนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ผมเลือกคำว่ารายการเนี่ย มันก็จะฟิลเตอร์ตามนะครับ ตามประเภทตามลักษณะก็คือตามประตูหน้าต่างนะครับ ที่มันแยกออกจากกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกคำว่ารายการดูนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็ take all to ใหม่ เห็นไหมครับ มันจะฟิลเตอร์นะครับ แยกตามชนิดของรายการก็คือประตูหน้าต่างนั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่ะ edit ใหม่นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันฟิลเตอร์ตามชนิดของประตู อย่างเช่น ถ้าเป็นประตูบานเลื่อนก็ให้แยกออกมาจากประตูบานบานเปิดอย่างนี้ครับ หน้าต่างบานเลื่อนก็ให้แยกจากหน้าต่างบานเปิดนะครับ นั้นกดโอเคครับ แล้วก็ take all ใหม่แบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับ ถ้าผมคลิกเข้าไปที่หมวดสีเหลืองเนี่ย มันก็จะมีประตูชนิดเดียวนะครับ เป็นประตูด้านหน้านั่นเองตรงนี้ แต่ถ้าผมคลิกที่ประตูอีกประเภทหนึ่งนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นชนิดของประตูอีกแบบหนึ่งที่เรากำหนดค่าไปตั้งแต่ในการเริ่มเขียนจากตัว ArchiCAD หรือ Revit นั่นเองนะครับ มันก็จะฟิลเตอร์ตามประเภทแบบนี้ให้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามใน อี พี ถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ